อ่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับนะพี่ชื่อพี่ดิวนะครับก็สำหรับในคลิปแรกนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมา orientation กันนะครับหรือว่ามีการมาปฐมนิเทศกันเนาะว่าเฮ้ยในคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างเนาะนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวเบื้องต้นก่อนนะครับนะพี่ชื่อพี่ดิวนะครับก็จะรับหน้าที่สอนน้องๆในคอร์สเรียนคอร์สนี้นั่นเองนะครับก็หวังว่าพี่จะสามารถให้ความรู้กับน้องๆได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับเนาะก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาพูดถึงนะครับอ่ะสิ่งแรกเลยนะครับนะส่วนใครที่เอ่อดูคลิปนี้อยู่นะครับก็อยากให้ดาวน์โหลดชีตเนาะดาวน์โหลดไฟล์นะครับหรือว่าท่านใดที่ได้เป็นหนังสือนะครับก็เตรียมหนังสือเนาะเพื่อเข้าเรียนได้เลยนะครับโอเคไหมโอเคนะครับอ่ะก็ดาวน์โหลดชีตตามนี้เลยนะครับส่วนต่อไปนะครับอ่ะเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเฮ้ยเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในคอร์สนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับก็หลักๆเลยเนาะเรื่องเซตเรื่องตรรกศาสตร์เรื่องจำนวนจริงนะครับลำดับและอนุกรมนะครับเรขาคณิตวิเคราะห์ภาคตัดกรวยนะความสัมพันธ์และฟังก์ชันนะครับ exponential แล้วก็ logarithm สถิติและก็ความน่าจะเป็นแบบเบื้องต้นเนาะกระบวนการคิดนะครับเราก็จะมีการสอนในคอร์สนี้ด้วยรวมไปถึงเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็รวมเทคนิคสอวน.คอมนะครับส่วนเนื้อหาใหม่ๆที่มีการอัปเดตเข้ามาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการใส่เอาไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะเนาะนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการใส่เอาไว้นะสักครู่นะครับพี่ขออนุญาตปรับปรับใหม่นิดหนึ่งครับเนื้อหาที่มันเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะครับอ่าเราก็จะมีการใส่เข้ามาในตรงนี้ครับโอเคเนาะเดี๋ยวเรา additional นะครับ additional ครู่นะครับ เอา additional นะครับ additional content นะครับเราจะใส่เข้ามาตรงนี้นะครับเราจะใส่เข้ามาตรงนี้นะซึ่งบอกเลยครับในคอร์สเรียนนี้เนี่ยเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างอัดแน่นแล้วก็เต็มๆนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้เนาะอยากให้ตั้งใจนะครับแล้วก็รวมไปถึงในคอร์สเรียนคอร์สนี้เนี่ยจะมีโจทย์นะที่พี่เนี่ยเรียกว่า Pixel Solution นะครับเราจะมีส่วนที่เรียกว่า Pixel Solution เนาะน้องๆหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ตัวอักษรมันเล็กไปนะครับอ่ะนี่เลยนะครับเรามี Pixel Solution ให้นะครับนะ Pixel Solution เนี่ยคืออะไรนะ Pixel Solution ก็คือเอ่อเป็นโจทย์นะครับสำหรับพื้นฐานเนาะถ้าน้องมีพื้นฐานที่ดีแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าน้องไปเรียนต่อในคอร์ส ซี ศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยหรือว่าน้องจะไปทำโจทย์เนี่ยน้องก็จะทำได้มากขึ้นนะครับเนื่องจากน้องมีพื้นฐานที่ดีดังนั้น Pixel Solution เนี่ยก็จะเป็นรวมโจทย์เนื้อหาครับรวมโจทย์ครับรวมโจทย์พื้นฐานเนาะนะครับที่เป็นเบสิก นะครับ บวกเฉลยนะครับ บวก solution เนาะ มี หนึ่งพัน ข้อครับ รับรองน้องทำแล้วน้องเก่งขึ้นแน่นอน มีเฉลยละละเอียดครบทุกข้อนะครับ ใน หนึ่งพัน ข้อนี้มีเฉลยละเอียดครบทุกข้อ ดังนั้นก็อย่าลืมไปฝึกทำกันด้วยนะครับ โอเคไหมอ่ะ เนาะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนต่อมาก็เราเนี่ยได้มีการดูในส่วนของเรื่อง อ่า เรื่องที่เราจะสอนกันในคอร์สนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ ส่วนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของ learning pyramid นะครับ เป็นสิ่งที่พี่เนี่ยจะต้องพูดทุกครั้งเลย เวลาพี่สอนหนังสือเนาะ learning pyramid คืออะไร learning pyramid เนี่ย ถ้าน้องดูในพีระมิดการเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยครับ นะ อ่ะ อยากให้น้องๆดูไปตามพี่เนาะ lecture เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ lecture ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าน้องเนี่ยเรียนเฉยๆเนี่ย น้องนั่งฟังพี่สอนอย่างเดียวเนี่ย น้องจะได้ความรู้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ น้องได้ความรู้เต็มๆครับ แต่ว่าสิ่งที่น้องจะจำได้เนี่ย น้องจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอเคไหมครับ ส่วนต่อมาคือการอ่านเนี่ย ถ้าน้องอ่านอย่างเดียวเนี่ย น้องจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า แต่ว่าก็ยังได้กว่า lecture นะครับนะ ยังได้มากกว่า lecture Audio Visual นะครับ หรือว่าเป็นการฟัง อ่า น้องก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าน้องจะเรียนแบบ demonstration หรือว่าเป็นการสาธิตต่างๆเนาะ เช่นสาธิตการทำ lab สาธิต อ่า การแก้โจทย์ปัญหาต่างๆเนี่ย น้องก็จะได้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถามว่ามันมากน้อยขนาดไหนเนาะ ก็รวมๆกันแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่า passive learning เนาะ passive learning คืออะไร passive learning ก็คือเราเนี่ยไปรับมาอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีการทำหรือว่าใช้ความคิดของเราซะเป็นส่วนมากเนาะนะครับ แต่ว่าไอ้สามการเรียนด้านล่างเนี่ยครับ discussion ฝึกฝน แล้วก็ teaching another เนี่ย ตรงนี้ครับจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า active learning หรือว่าเป็นการที่เราเนี่ยจะได้ใช้ความรู้ของเราออกมาได้อย่างเต็มที่ โอเคไหมครับ อ่ะ เราจะเรียกตรงส่วนตรงนี้ว่า active learning นะครับ ซึ่งทั้งสามอันนี้เนี่ย discussion เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ การฝึกฝนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ teaching another เนี่ยนะครับ หรือว่าเป็นการสอนคนอื่นเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอเคไหมครับ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะเนาะ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือพี่เนี่ยอยากให้น้องทำตรงนี้ให้ได้นะครับ รวมถึงตรงนี้ด้วยนะ ตรงที่เน้นเลยก็คือตรงนี้ครับ การฝึกฝนเลยเนาะ ถ้าน้องฝึกฝนนะครับ ถ้าน้องฝึกฝนแล้วน้องฟังเลคเชอร์บวกกับการอ่านเนี่ย พี่รับรองว่ายังไงก็ตามน้องเรียนคอร์สนี้ได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับนะ เรียนให้มันได้สัมฤทธิผลไปเลย ตั้งแต่ตั้งแต่การเริ่มต้น โอเคไหมครับ โอเคนะ อ่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกฎนะครับ ที่เราน่าจะเข้าใจตรงกันเนาะว่าในการเรียนการสอนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นยังไง นะครับ ก็นี่เลยนะครับนะ ถ้าใครสนใจก็ไปอ่านได้นะครับ เราจะมีทั้ง Active Learning แล้วก็ Passive Learning ในคอร์สเรียนนะครับ ขออนุญาตเน้นก่อนนะครับว่าในในเอกสารนี้นะครับ มีบางอย่างที่พี่อาจจะไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ สิ่งที่ใช้เป็นประโยชน์ในคอร์สนี้เนี่ยบอกเลยมีเยอะมากนะครับ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนเนาะ เทปวิดีโอเรียนเนี่ยสามารถเรียนได้ สาม ปีถ้วนนะครับ ก็คือเริ่มสมัครปุ๊บก็จะนับไปอีก สาม ปีนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดชั่วโมงด้วยน้องจะเรียนบนซ้ำมากน้อยขนาดไหน ตรงไหนไม่เข้าใจก็มาเรียนซ้ำได้นะครับ ส่วนต่อมาเราจะมี Pixel Solution นะครับ ซึ่งเป็นโจทย์เนาะ เป็นโจทย์ที่พี่บอกไปแล้วนะครับว่ามีพันข้อนะครับ ส่วนต่อไปก็คือสามารถสอบถามข้อสงสัยนะครับออยู่ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ มี คิว แอนด์ เอ Session หรือว่าน้องจะส่งมาทางทางทางเพจ Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะนะครับ ข้อที่สี่เนี่ยสามารถซื้อ ซี ศูนย์ ศูนย์ สอง ได้ในราคาที่ถูกกว่านะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับก็คือในชีตนี้เนี่ยค่อนข้างครบจบในที่เดียว แล้วก็ยังไม่รวมสิทธิ์อื่นๆที่น้องจะได้นะครับ เช่นอาจจะเป็นได้ต่อคอร์สเรียนคอร์สนู่นคอร์สนี้ฟรีนะครับ หรือแม้แต่อาอาจจะได้สิทธิ์ในการเข้าเรียนสดด้วยนะครับนะ โอเคไหมครับ โอเคนะ โอเคเนาะอ่ะก็สำหรับในส่วนของ orientation นะครับ ก็สำหรับในคอร์สนี้อ่ะพี่มี planner ให้ด้วยนะครับอ่ะหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะพี่มี planner ให้นะครับ แล้วก็ planner ส่วนของตรงนี้น้องสามารถไป planner เองได้นะครับนะไปเขียนเองได้เนาะแล้วก็มีอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่พี่ใส่มาก็คือก่อนที่เราจะสอบสอวนคอมเนี่ยถ้าเป็นพี่เนี่ยครับเราจะมีการทำสิ่งที่เรียกว่าบอกตัวเองเนาะเราจะบอกตัวเองอ่าณตอนนี้ว่าเฮ้ยเราจะตั้งใจเราจะทำโจทย์เราจะเก่งขึ้นให้มันได้นะครับเพื่อเป็นการสัญญากับตัวเองแล้วก็พี่ก็จะให้น้องๆเนี่ยลงลายมือชื่อผู้เรียนด้วยนะครับว่าเฮ้ยเราจะเอ่อเราจะทำสิ่งนี้แบบจริงๆนะเราต้องการที่จะติดจริงๆแบบนี้เป็นต้นนะครับเนาะถ้าน้องมาเรียนแล้วน้องไม่ตั้งใจคำถามคือน้องมาเรียนทำไมใช่ปะดังนั้นน้องก็จะต้องตั้งใจเรียนนะครับโอเคไหมซึ่งซึ่งเป็นสิ่งเบสิกมากๆนะครับก็ไม่อยากที่จะพูดเยอะนะครับพี่เชื่อว่าน้องทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับนะคอร์สเรียนคอร์สหนึ่งเนี่ยใช้มีค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยๆนะครับดังนั้นอยากให้น้องๆตั้งใจนิดหนึ่งนะครับพี่ก็ตั้งใจสอนน้องๆเต็มที่น้องๆก็ช่วยตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ด้วยนะครับโอเคไหมข้อกำหนดในการเรียนนะครับก็หนึ่งเลยอันนี้สำคัญมากๆนะครับขออนุญาตเน้นย้ำเลยนะว่าหลายๆคนเนี่ยทราบกันดีนะครับว่าในคอร์สนี้เนี่ยมันมีอายุสามปีบางคนอาจจะสอบติดตั้งแต่ปีแรกแล้วซึ่งเยอะมากนะครับคือเรียนสามปีเนี่ยสอบติดสอวนคอมตั้งแต่ปีแรกแล้วก็คือไปถึงเป้าหมายตั้งแต่ปีแรกแล้ว ส่งรหัสให้คนอื่นได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะ พี่บอกเลยครับ พี่เช็คได้นะครับนะ พี่เช็คได้นะครับเนาะห้ามส่งทุกอย่างครับ บัญชีการเรียนเอกสารต่างๆ ทรัพยากรให้คนอื่นเด็ดขาดนะครับ หนึ่ง ถ้าน้องส่งเนี่ยพี่เช็คได้ครับ สอง คือน้องๆครับ กว่าที่พี่เนี่ยจะทำชีตจะทำคอร์สเรียนจะนั่งอัดเทปเนี่ยคอร์สหนึ่งขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องใช้แรงกายแรงใจเยอะ ดังนั้นพี่ขอความเห็นใจนะครับว่าอย่าทำนะ อย่าทำเลยดีกว่านะครับ พี่ขอร้องนะครับอ่ะข้อที่สองนี่ก็จริงๆก็เป็น subset กับในข้อแรกนะครับนะก็คือห้ามส่งให้คนอื่นห้ามเปิดเผยจนกว่าจะได้รับอนุญาตจาก Pixelmath นะครับข้อสามครับก็คืออายุคอร์สเนี่ยมีอายุ สาม ปีตั้งแต่วันสมัครเรียนได้ไม่จำกัดชั่วโมง หากมีข้อสงสัยอ่ะก็ซ้ำเนาะนะครับ หากมีส่วนไหนที่ผิดพลาดนะครับ ซึ่งพี่เชื่อว่าทุกอย่างมันผิดพลาดกันได้ สามารถแจ้งมาที่ Facebook Pixelmath ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเนาะโอเคไหมครับ โอเคนะอ่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับการ orientation เนาะก็หวังว่าน้องๆจะจะเข้าใจ <laughs> นะครับนะพี่นึกคำไม่ค่อยออกเนาะหวังว่าน้องๆจะเข้าใจนะครับในสิ่งที่พี่พูดไปแล้วก็หวังว่าน้องๆจะตั้งใจเรียนนะครับในคอร์สเรียนนี้เนาะพี่ก็ตั้งใจทำคอร์สเรียนนี้อย่างเต็มความสามารถนะครับอย่างสุดความสามารถ ดังนั้นก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากให้ลูกศิษย์พี่ทุกคนเนี่ยสอบติดทุกคนอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นพี่เนี่ยเชื่อมั่นในตัวน้องๆทุกคนนะน้องๆทุกคนสามารถสอบติดได้นะครับ น้องๆก็จะต้องให้ความสำคัญกับคอร์สเรียนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะไว้เจอกันในเทปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ